การที่นายกรัฐมนตรีไปทำเรื่องแบบนี้เป็นนักการเมืองที่ดีไหมดีหรือยังเพราะว่าหลายคนนะเอาจริงๆเอาแค่เพื่อนๆผมก็บอกว่าโอ้ยฉันมีนายกเป็นอินฟลูหรอมันเป็นอินฟลูก็ดีไม่พูดถึงว่าเนาะแล้วก็คือ
เขาก็เป็นอินฟูเขามาก่อนแล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยแพรทองเนี่ยมาดามแพรเนี่ย
แล้วมัน
หนัก หนัก
ขัดกับหลักการประชาธิปไตยยังไงเหรอคะ
อืม
การมีนายกเป็นอินฟลูอ่ะนี่ด้อยค่ากะหรี่ไม่พอไปด้อยค่าอินฟลูอีกนะ
อืม
ก่อนหน้านี้ไปเรียกอะไรนะกะหรี่การเมือง
คดีการเมือง
แล้วตอนนี้ก็แบบฉัน
อินฟลูไม่ดีอีก
ตอนนี้ก็ดูถูกอาชีพอินฟลูอีกนะ
อืม
ซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าประเด็นเรื่องผลไม้อะมันเป็น agenda ที่เหมือนท่านนายกพูดถึงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วใช่ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผลผลิตมันออกมาเยอะ 15% แล้วก็ดังนั้นเนี่ยรวมไปถึงการส่งออกของเราอ่ะก็เริ่มมีปัญหาใช่ไหมตัวทุเรียนเองอ่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องสาร BY2 เนาะก็ถูกชะลอการนำเข้าแล้วก็ติดอยู่ที่ด่านนานทำให้ทุเรียนเน่าเสียพวกผลไม้มันมีความเปราะบางในแง่นี้ใช่ไหมครับคือผ่านด่านไม่ได้แล้วก็ทำให้เสื่อมคุณภาพคือส่วนตัวผมอะพอฟังว่านายกไปขายทุเรียนก็ดีเพราะว่าเอาแค่เฉพาะตลาดทุเรียนอย่างเดียวอ่ะ
อืม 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 อืม
แสนล้านบาทนะเฉพาะของจีนอ่ะใช่
ทีเนี้ยประชาชนน่ะ เขาอ่ะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าว่าถ้าตัวเป็นๆของนายกอ่ะไปยืนอยู่ท่ามกลางชาวสวน
แค่นั้นเอง
อืม
แล้วให้ตัวแทนชาวสวนอ่ะไปพูดแบบปากกับหูอ่ะ คือแค่นั้นอ่ะเขารู้สึกว่าเขามั่นใจว่า ปัญหาบางอย่างของเขาอ่ะมันถึงตัวนายกจริงๆแล้วตัวนายกอ่ะเวลาไปเจอเจ้าของปัญหามันส่งพลังงานกันได้ไงพี่เก๋
กำลัง
อืม
มันเห็นแววตา มันได้ฟังจากปากไม่งั้นน่ะก็คือชาวสวนบอกสสบอกข้าราชการบอกรัฐมนตรีกว่ามันจะกลั่นกรองไปถึงหูนายกเราไม่รู้ว่า
แรงสาไปแค่ไหน
energy มันหายไประหว่างทางไปตั้งเยอะ
อืม อืม
การเพราะฉะนั้น สมมุตินะคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือปัญหานี้จะได้รับการแก้ไขมากหรือน้อยแค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันเป็นความอุ่นใจว่า
อืม
เฮ้ยนายกแคร์ว่ะ
อืม
เขาแคร์มากพอที่เขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยตัวเขาเอง
ใช่
แล้วผมก็เห็นเหมือนมี status ซึ่งเป็นแบบชาว ผู้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับทุเรียนนี่แหละก็บอกว่าเนี่ยมาก็ดีรู้สึกดีอย่างที่พี่แขกว่าเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยคนอื่นที่แสดงความคิดเห็นเยอะแยะทั้งหลายเนี่ยถ้ามาช่วยก็ยินดีที่จะให้เข้ามาช่วยเข้าใจไหม
อืมอืม
และอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าเวลาที่เรามีตรรกะแบบว่าทำไมทำสิ่งนี้ไม่ทำสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นไม่ทำสิ่งนี้มันเหมือนมันเป็นการพูดที่มันไม่มีวันจบวันสิ้นอะใช่ไหม
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องไลฟ์เนี่ยผมคิดว่ามีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ในการรับฟังความเห็นนะครับผู้ประกอบการเป็นคนบอกนะว่าผู้ประกอบการอยากให้โปรโมททุเรียนไทยและผลไม้ชนิดอื่นๆในประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศจีนโดยการนำอินฟลูเอนเซอร์ที่ชาวจีนชื่นชอบเช่นลิซ่าเนี่ยมาช่วยโปรโมทผลไม้ไทยไปยังผู้บริโภคชาวจีนโดยตรงซึ่งจะเป็นผลดีต่อผลไม้ไทยโดยในภาพรวมอย่างยิ่งใช่ไหมมันก็เป็นเหมือนกับการรับแนวคิดต่อว่าโอเคทำสิ่งนี้ก็ทำได้นะและอันที่จริงเมื่อกี้พอเราพูดกันว่าเราทุกคนเห็นภาพนายก
อืม
ตัดแม้ว่าจะตัดไม่สวยหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งนั้นมันก็เป็น
ตัด
PR แล้วอะใช่ไหมคือหมายถึงว่าเราทุกคนก็มีความสนใจกลับไปยังตลาดผลไม้ไทยว่ามันกำลัง matter มันกำลังจะมีประเด็นอยู่ในตอนนี้อยู่แล้ว คือเอาแค่นี้มันก็เป็นเรื่องขึ้นมาเป็นความสนใจขึ้นมาแล้ว
เนี่ยแค่บอกว่าแค่จับกรรไกรแบบอย่างเงี้ย
อืม
ก็โดนวิจารณ์แล้วถามว่าคุณแขกไปตัดทุเรียนเป็นไหม
ไม่เป็น
นะคืออย่างน้อยได้ไปอย่างน้อยได้ไปสัมผัสอย่างน้อยได้ไปเห็นชาวบ้านได้ไปรับฟังความคิดเห็นมีสสมาอยู่ใกล้ชิด แลกเปลี่ยนความรู้สึกซึ่งกันและกันตรงนี้สำคัญกว่าอีกไลฟ์เนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม
นี่แบบไปกันใหญ่เลยนะคุณเค้งบอกว่าไม่ต้องมาไลฟ์ขายเราไปเปิดตลาดดีกว่าเปิดตลาดเขาก็เปิดอยู่
ขายได้ดีกว่า แต่ว่าไอตัวกระแสการไลฟ์เนี่ยคล้ายๆว่าผมเข้าใจว่าจะเป็นการไลฟ์ของกลุ่มที่เรียกว่า Young Smart Farmer นะคือผมคิดว่ามันก็เป็นกระบวนการหนึ่งของการทำธุรกิจอะของการเติบโตขึ้นของ
ไม่อันนี้เป็นสิ่งที่กรมพัฒนาชุมชนน่ะเขาไปส่งเสริมอยู่แล้วพี่แขกยังเคยไปเป็นวิทยากรเลย
ตลาดสินค้า อืม
ก็คือเป็นวิทยากรให้ชาวสวนเกษตรกรนะคะมีแพลตฟอร์มของออนไลน์ของตัวเองเช่น IG Facebook แล้วก็
อืม
ฝึกไลฟ์ขายของแล้วเอานายกไปไลฟ์อ่ะก็
ใช่
สนุกดีทำไมอ่ะ
เพื่อเป็นกิมมิคของโปรเจกต์ที่จะทำให้คนน่ะเข้าสู่วงการการ
อืม
ไลฟ์ครับเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนกับกระทรวงดีจะได้ไหมที่เขา
ไลฟ์ขายของ
อืม
จะลงไปยังพื้นที่ต่างๆแล้วก็ฝึกให้ประชาชนเข้าใจงานออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ใช
อันนี้นายก่ไม่ได้เปิดไม่ได้ไลฟ์บน IG แพทองธารนะฮะ
เข้าไปเป็น ผู้เล่นหนึ่งไปเป็นไปเป็นนั่นหนึ่ง
เป็น guest คนหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นชาวบ้านอยู่แล้วก็เชิญคุณแขกไปช่วย
และถ้าเราเป็นชาวบ้านเราไลฟ์ขายของแล้วมีนายกมาช่วยเราไลฟ์เราชอบเราล่ะเราก็ชอบดิใช่ไหม
ขาย สนุก